แม่ทัพภาคที่สองลั่น ปราสาทตาควายต้องกลับมาเป็นของไทย เขมรดับ สามพัน ศพ สงครามโดรนเดือดชายแดนสุรินทร์ เสียงปืนยังไม่จาง กลิ่นดินปืนยังอบอวล และเสียงระเบิดยังคงก้องกังวานกลางชายแดนไทยกัมพูชา ที่ปราสาทตาควายอำเภอในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กำลังเป็นสมรภูมิเดือดที่ทั่วประเทศต้องจับตามอง เพราะที่นี่ไม่ใช่เพียงโบราณสถานเก่าแก่ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยไทย ที่กองทัพภาคที่สองให้คำมั่นว่าจะต้องทวงคืนให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยเหงื่อ เลือด หรือแม้แต่ชีวิตของทหารกล้า พลโทบุญสิริภาคกลาง แม่ทัพภาคที่สองกล่าวอย่างหนักแน่นถึงสถานการณ์ล่าสุดว่า ปราสาทตาควายยังเป็นของไทย เราไม่เคยยอมรับว่ามันเป็นของใครอื่น ในห้วงต่อไป เราจะเดินหน้าปฏิบัติการเพื่อเอากลับคืนมาให้ได้ ด่านหิน สามสิบ เมตรแห่งความตาย สี่วันสี่ปฏิบัติการ ทหารไทยพยายามฝ่าเข้าไปถึงตัวปราสาท แต่ต้องหยุดอยู่เพียงระยะ สามสิบ เมตรจากเป้าหมาย เพราะเบื้องหน้าคือแนวกำลังทหารกัมพูชาที่ตรึงแน่น พร้อมกับทุ่นระเบิดจำนวนมาก จนแทบไม่มีช่องว่างให้ก้าวพลาดแม้แต่ก้าวเดียว ฐานทหารกัมพูชาตั้งติดตัวปราสาทเหมือนกำแพงเหล็ก ทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก แต่แม่ทัพภาคที่สองยืนยันชัดว่าเราจะไม่ถอยแม้แต่นิ้วเดียว สามพัน ศพ ตัวเลขที่โลกต้องสะเทือน ในห้วงการรบที่ผ่านมากองกำลังเขมรใช้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ ส่งกำลังพล สองร้อยถึงสามร้อย นายเข้าประทะต่อครั้ง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียที่แม่ทัพไทยประเมินว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน ศพ ผมก็ยังเห็นใจพวกเขานะ เพราะเขาก็ทำตามคำสั่งผู้นำ แต่ในสนามรบความลังเลไม่มีที่ยืน แม่ทัพกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มปนเศร้า สงครามยุคใหม่ โดรนเต็มฟ้า ไม่เพียงแต่ปืนและระเบิดเท่านั้นที่ฆ่าชีวิต สงครามในยุคนี้กำลังถูกยกระดับด้วยโดรน ทั้งโดรนลาดตระเวนและโดรนโจมตีที่บินเหนือแนวชายแดนและล้ำเข้ามาในประเทศ แม่ทัพภาคที่สองเผยว่า โดรนเหล่านี้บางส่วนบินใกล้สนามบินและคลังอาวุธ ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่ไม่ใช่ฝีมือพวกโรคพิจิต แต่มันคือปฏิบัติการข่าวกรองเต็มรูปแบบ ทางการไทยจึงระดมผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบ จังหวัดชายแดน บูรณาการร่วมกับตำรวจเพื่อหาต้นต่อ พร้อมเร่งจัดหาเทคโนโลยีต่อต้านโดรนทันที ศึกนี้ยังไม่จบ ปราสาทตาควายคือหนึ่งในเป้าหมายยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยยังเข้าไม่ถึง แต่ทุกเมตรที่ทหารไทยขยับเข้าใกล้ คือสัญญาณว่าชัยชนะไม่ได้ไกลเอื้อม แม่ทัพภาคที่สองปิดท้ายอย่างหนักแน่น เรายังยืนยันว่าปราสาทตาควายเป็นของเราอยู่ ในห้วงต่อไป เราจะนำมันกลับคืนสู่พี่น้องชาวไทยให้ได้ นี่คือเรื่องราวของสมรภูมิที่ไม่ได้ต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่ยังสู้ด้วยหัวใจ และความเชื่อมั่นว่าแผ่นดินนี้จะไม่ถูกพรากไปอีก เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ